สวัสดีครับ Gazzy 4x4 นะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวเสียงท่อ TANK300 ดีเซลใส่เป็น JTC นะครับ ไปคู่ออกขวา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
ไอสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
เอาใหม่ของแต่ง TANK300 นะครับ อันนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเลยเป็นท่อ JTC TITANIUM นะครับ อันนี้เป็นกลางปลาย เรียกว่าเป็นปลายคู่ออกขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของเรื่องกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า GT ตัวนี้สีดำเงาโลโก้สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีไฟเม็ดสิวให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งเปลี่ยนกระจังหน้าใส่ท่อเดี๋ยวเรามารีวิวเสียงท่อกัน
A few moments later.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้าคันนี้ใครที่ไหนนะครับไม่ใช่อื่นไกลรถของเสี่ยเบียร์สวนน้ำไชยาเจ้าพ่อไชยานะครับคันนี้ก็รอบที่แล้วเนี่ยเป็นแม็กยางไปเป็น KMC กับยาง BF ขอบ 17 อันนี้ 285 70 17 นะครับวันนี้มาใส่กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า GT แล้วก็มาใส่ท่อซึ่งเป็นท่อคู่ออกข้างของ JTC TITANIUM นะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องเสียงกันนะครับผมว่าน้อยคนที่จะเคยได้ยินTANK300 ดีเซลใส่ท่อเสียงจะออกมาเป็นยังไงจากที่ฟังจากหูนะมันก็ต้องฟังจากหูเปล่าวะ จากที่ได้ฟังจากหูนะครับเสียงเนี่ยมีความนุ่มใหญ่ขึ้นกังวานมากขึ้นหลังจากที่ได้ test ได้อะไรรู้สึกว่ารถเนี่ยรอบของตัวรถรอยต่อของเกียร์เนี่ยมันไหลมัน smooth ดีขึ้นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนิดหน่อย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับของแต่งแท้งก็ยังมีอีกเยอะนะครับคันหนึ่งทำได้เป็นล้าน พูดจริงๆทำได้เป็นล้านจริงๆนะครับก็คันนี้เดี๋ยวน่าจะไหลแหละเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาอัพเบรกด้วยสั่งเบรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวคันนี้จะขึ้น top ชุดแต่ง top ไฟหรือเปล่าหรือว่าจะออกมาแนวไหนเป็นกันชนหน้าเหล็กหรือว่าจะกลับใจเป็นชุดแปลงไปเลยเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับคันนี้นะครับรถของเสี่ยเบียร์สวนน้ำไชยานะครับขึ้นเพจให้เขานิดนึงขายกล้าพันทุเรียนนะครับอยู่ที่ไชยานะครับก็ขอบคุณเสี่ยเบียร์ด้วยนะครับผมอีก7วันเจอกันมาใส่เบรกเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับ